บันทึกความทรงจำเกี่ยวกับ การเดินที่ผาดอกเสี้ยวนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ก่อนไปเนี่ย ได้ดูรีวิว มาบ้างนะครับ ทีเนี้ยก็ ไม่คิดว่าตอนที่มันไปเจอจริงๆเนี่ยโอ้มันจะว้าวมากนะครับคือที่ผาดอกเสี้ยวเนี่ย ถ้าสรุปนะครับจากที่ไปมาเนี่ย ควรที่จะ ไปนะครับแล้วก็นั่งรถกลับนะเพราะว่า บนเส้นทางของผาดอกเสี้ยวเนี่ยมันจะเป็นเขาเลยนะครับเดิน จุดที่สตาร์ทเนี่ยจะเป็น ยอดเขาแล้วก็เดิน ลงตามน้ำตกลงไปข้างล่างนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปครึ่งทางแล้วเดินกลับเนี่ยคือตายสถานเดียวนะครับ ก็ต้องเดินไปแล้วก็ ไปนั่งรถ นะครับแล้วก็กลับมาซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาเพิ่มเข้าไปนิดเดียวนะครับในตอนหนึ่งรอบเนี่ย ก็จะมีไกด์เนี่ยคอยเดินนำทางนะครับคือการมีไกด์ด้วยเนี่ยเราจะได้ความรู้นะครับเขาเขา มี แนะนำนู่นนี่นั่นนะครับ ไม้ตรงนี้เนี่ยตัดกินน้ำได้อะไรพวกนี้นะครับก็สนุกมากนะครับไม่คิดว่าแบบเฮ้ยมีไกด์ไปด้วยเนี่ยมันจะสนุกคือสนุกจริงนะครับมีไกด์ไปด้วยเขา ช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะครับเออแล้วก็ก็ถ่ายมุมสวยด้วยนะนะ ก็ ระยะการเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณสองหรือสามชั่วโมงอะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทางสวยมากคุ้มค่ามากซึ่ง เรียกว่า ถ้าไปเที่ยวดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับผาดอกเสี้ยวเนี่ย ต้องไปเลยนะครับต้องไปเดิน ครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงน้ำตกสวยนาขั้นบันไดวิวดีแล้วก็เดินบนเส้นทางไปเนี่ยโอ้โหคือแบบ ประทับใจมากๆนะครับวิวข้างทางก็สวยมีดอกมงดอกไม้โน่นนี่นั่นเลยนะครับเดินไปจนไปจบที่ เอ่อ กาแฟ เป็น กาแฟหมู่บ้านนะครับแล้วก็เขาก็มีกาแฟสด ให้ กินฟรีนะครับ แล้วก็เขาเขาก็ขายเมล็ดนะครับโอ้คือแบบโอ้ยอดเยี่ยมมากเป็นทริปที่ประทับใจมากๆทริปหนึ่งครับ พอแล้วนี่ <coughs> เปิดคลิปก่อน อันนี้เรามาเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยว อ่านรีวิวมาเขาว่า
ไม่เหมือนบันไดนะ
เขาว่าดี ก็เลยมาเรามีทีมงานทั้งหมดสามคนวันนี้ <laughs> มี
พร้อมไกด์ผู้นำทาง
มีทีมงานพี่ด้วยหนึ่งคนนี่ นี่คือหอบแล้ว <laughs> นี่นี่เพิ่งมาได้ประมาณหนึ่งนาทีหอบแล้ว มีไกด์มีน้องปาล์ม วันนี้เราจะเดินไปถึงน้ำตกแล้วก็
ไปนาขั้นบันได
ไปนาขั้นบันได เลยกันไปถึงนากันเลยทีเดียว
ไกด์บอกว่า
หืม
นั่งรถกับหมา ห้า สิบนาทีไม่เกินถึงแล้ว
เอาใช่
ประมาณสี่กิโล
สี่โล
อ่าครับ
ห้ากิโลเนาะ
สีดาขี่รถไปจอมตองอ่ะ
สี่ห้าโล
อ่า
อันนี้เขาเขาบวชป่า
เจ็ดโลอ่ะใช้เวลา
บวชต้นไม้
บวชทำไม
อ๋อห้ามห้ามตัดเหรอครับ
เขาบวช
คือหมายถึงว่าพอบวช
อนุรักษ์
ไว้เพื่อการอนุรักษ์อืม
เดี๋ยวเอาไม้ตุ่มนะ
อันนี้เป็นเขาวันน้ำข้างในมีน้ำไหม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับเขาก็ ตัดตัดนี้ยกขึ้นนะ
ตัดแล้วก็มีน้ำ
อ๋อตัดอ๋อที่เหมือนเห็นในทีวีที่เขาตัดฉบแล้วก็
กินได้
อ๋อ อ๋อเถาวัลย์น้ำอืม
กินกินได้เนาะ
นี่
ถ้าหิวจัดเลยเนาะ
ได้ครับ
อืม
มันเลือกได้ก็บอกกินละ
โอ้ อันนี้คือ
เมื่อก่อนมันจะล้ม
บวช
น้ำเมื่อก่อนนี่ถนนใหญ่
อ๋อ อันนี้คือปลูกปลูกต้นไม้ขึ้นมาแล้ว
นี่เขาก็ปลูกทีหลัง
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อคือคือเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
เมื่อก่อนเป็นไง
เขาหัวโล้น
อ๋อคือคือล้นล้นแล้ว
เพราะโดนตัดต้นไม้เหรอ
เมื่อก่อนนี้ ถนนใหญ่มองเห็นตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
อ๋อเหรอคือคือจริงๆมันมีถนนอยู่
นี่ถนนใหญ่ที่
ถนนก็ยังเห็น
อ๋อคือหมายถึงว่ามองจากตรงนี้ไปอ๋อ
ครับ นี่เป็นบริเวณแถวนี้
อ๋อครับ
สองห้าหนึ่งห้า
ฉันเกิดพอดี
ฮะ
ฉันเกิดหนึ่งห้า
โอ้
แล้วก็สองห้าสองห้าปลูกทดแทนนี่ก็ได้
อืม
หกเจ็ดสี่สิบกว่าปี
สามห้า
ฮะ
หนึ่งห้า
สี่สิบดิ
ตอนนี้ฉันอายุ
ไม่ใช่ สี่
ห้าสิบกว่าละ
สี่
อืม
หนึ่งห้านี่เขาเพิ่งมาดูไงสองห้าเพิ่งปลูก
อ่า
อ๋อ
ต้นไม้นี่ได้สี่สิบกว่าปี
อืม
ป่านะสี่สิบปีเยอะขนาด
โครงการในหลวงเหรอโครงโครงการในหลวงเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ราชการ
โอ้ยทางสบาย ไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็น <laughs> อ๋อโอเคโอเค โอ้โห โอ้ ถนนใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้นี่ขาขึ้นนี่เอาเรื่องอยู่นะถ้าถ้า ผมชอบไหมเนี่ยอืม
ได้ฉันกลัว
เอาละโอ้ยอร่อย อ๋อ ใช่ไหม ยังไม่มีลูก โอ้ยแต่ว่าดูต้นสวยนะ อันนี้อันนี้อวนของชาวม้ง โอ้ได้เรื่องอยู่นะ ฮะ
อยู่ตรงนั้น
อ๋ออันนั้นเหรอ อ๋อมันจะขาวๆอ๋อครับอ๋อนี่คือห้ามจับปลาด้วย อ๋อ โอ้โห อ๋อนี่นี่ทางทาง
เนี่ยเขาว่าใหญ่จริง
อ๋อนี่คือโคนมันเลย
ไกลๆเลย
อ๋อโคนมันนี่ไปนู่นอันนี้คือเถาวัลย์โอ้โหนี่อย่างกับต้นไม้
เนี่ยไปเป็นรุ่นหนุ่มเลย
อ๋อ
น้องมันเป็นต้นไม้ไปแล้ว
เออนี่คือแบบ อืมใหญ่จนเป็นต้นไม้แล้วอ่ะ โอ้เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อืม เฮ้ย เขาถ่ายรูปกันแถวๆไหนครับเนี่ยถ่ายตรงนี้เหรออ๋อถ่ายถ่ายมุมนี้อ๋อ ถ่ายรูปไหมน้อง
เขาเขาว่าอยู่
ครับ อ๋อ เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้นะ อ่านี่ วานนี่วาน
ถ่ายยังไงถึงจะเห็นเนี่ย
อืม
ต้องลงไปข้างล่างหน่อย
ใช่เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง โอ้น้ำตก โอ้ยมีแมงปอด้วยแมงปอ
โอ้ยเจ็บ
อืม โอ้คือ น้ำรุนแรงเลยอ่ะโอ้โหสะใจสะใจไป คือ โดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมในลักษณะอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรมที่ดีนะเพราะว่า คือส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะได้มี เอ่อรายได้ส่วนหนึ่งสองก็คือชาวบ้านก็จะได้แบบ เนี่ยก็เก็บไว้เพื่อหารายได้อ่ะเออ อันเนี้ยเป็นแบบโอเคเลยอ่ะ โหแล้ว อ๋อห้ามเดินออกนอกเส้นทาง นี่ ช่วยถ่ายไหมช่วยถ่ายไหม ขอถ่ายวิดีโอ เอาไป ฮะ เอาน้องยืนไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ไป โอ้ เป็นไงบ้างครับ โอ้โหโตโตโต มา ฮะ โอ้ก็ น้องแกล้งล้มลื่นลื่นลงไปในน้ำไหมอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอาไม่ใช้เอาไว้ตรงนี้เราไปไปถ่ายรูป
ฮะ
ไปถ่ายรูป
อ๋อถ่ายตรงนั้นใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเอาไม้นี่ไว้นี่ก่อน
อ๋อเอาเอาไม้ไว้นี่ก่อนก็ได้ไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ โอ้ ไป ไปถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ละอองน้ำนี่ อ่ะ ปั๊บ โอ้
นี่มันจะวิ่ง
ขอยืนตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนดีตรงนี้เหรอ
ตัวนี้ไม่ต้องลงไป
อ่าอ่าครับเดี๋ยวยืนตรงนี้ ขอบคุณครับ อ่าไป ฮะวิวอย่างนั้นไปอินทนนท์ เฮ้ย ใช่ไหม ที่ไหนนะที่เราไป
นี่นกนกนี่มันจะมาช่วง หน้าหนาวนะเนี่ยอยู่บนก้อนหินนะ
อ๋ออะไหน
นก
อ๋อนั่นเหรอ อ๋อนั่นคือมันมัน
มันเป็นนกอพยพมันจะมาช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อคือเป็นนกอพยพอ๋อนั่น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 บินแล้วบินแล้วก็คือมามามากินหนอนในน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
เนี่ย มันจะมาช่วงหน้าหนาว
อ๋ออ๋อเฉพาะหน้าหนาวอย่างเดียวถึงมา ไปแล้วไปแล้วบินไปแล้ว โอ้ โหวิวดีอยู่นะ แม่
ไปมองไปต่อ
ฮะ
ไปต่อ รถต่อ
โอ้ นี่ปลายทางที่ นาขั้นบันไดมีที่ฉี่สักหน่อยไหม
มี เดี๋ยวเขาขี่นี่เดี๋ยวเข้าไปขี่เหมือนกัน
อ๋อ อืม แม่ เกรงใจอีก
แต่ข้างหน้ามีห้องน้ำ
<laughs> อ๋อมีห้องน้ำอยู่ใช่ไหมครับโอเคโอเค โหน้ำ ไม่เลยชอบน้ำไหลๆอย่างเงี้ย คือมันแบบมันเนาะเนาะมันแบบให้ความรู้สึกที่ดีอ่ะ อืม อ๋อแต่ปกติเขาก็จะไม่ไม่มาเล่นน้ำกันตรงนี้
ผมไม่
ฮะ
ผมคนเดินเยอะเท่าไหร่
อ๋อ <laughs> เออ
เมื่อก่อนนี้เขาให้เล่นแต่ตอนนี้เขาไม่เล่น
อืมครับ แต่คนที่มาปกติก็จะมากับไกด์อะเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็น น้ำ
ครับ แม่น้ำ มันมันไม่มีเวลาในแม่ปานนี่ก่อน เอาจริงเหรอมันดีขนาดนั้นเลย อ๋อ อ๋อฝั่งโน้นนะนะ ก็คือก็คือตรงนี้มันจะมีมันจะมีต้นดอกเสี้ยวอยู่ อ๋อไหนไหน อ๋อนี่เหรอ โอเคภาคใต้เขาเรียกต้น
แถวนี้มันมีแค่
อ๋อโอเคภาคใต้เรียกต้นชมพู อ๋อใช่ไหม โอ้ เกิด น้ำตกนี่แรง โอเคแหละ โอ้คือ ละอองน้ำฟุ้งเลยอ่ะ เนาะ แบบ อ่าใช่ประมาณนั้นแหละสักสี่หุน โอ้นี่ อ๋อมันออกม่วงๆไงถึงว่ามาต้นชมพูเนี่ย จะไหลถึงตรงนู้น อ๋อก็คือมันก็ดูดูแล้วมันเหมือนกับเป็นร่องน้ำอยู่แล้วเนาะใช่ไหมมันมันก็ไหลไหลไหล ไหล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  ดูเอาเถอะว่าถ้าเกิดว่า เรามาถึงน้ำตกและเดิน นี่ตรงนี้เขาเขา ไฮไลท์ไฮไลท์เขาตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้ว แล้วเขาก็มีจัดเตรียมห่วงยางกับไอ้นี่ไว้ด้วยนะเผื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ย โอ้นี่ อ๋อเราเราอยู่นี่ก่อนอ๋อคือ
เป็นจุดถ่ายรูปเดี๋ยว
คือ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกด์เขาจะยืนให้
ไปยืนโน่นเดี๋ยวพี่ อ๋อไกลก็ถ่ายตรงนี้อ่านี่เป็นวิธีการถ่ายรูปก็คือ นี่ ให้โทรศัพท์ไกด์ไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ไปยืนถ่ายตรงนู้น โอ้โหแต่ว่า น้ำตกนี่แบบ รุนแรง น่าดูเลยอ่ะอืม เห็นไหมพี่เขาถ่ายรูปอยู่โอ้ นี่
อ่ะเขากล้องให้ไกด์
อ้าวครับผม แป๊บๆนะครับปั๊บปั๊บ อ่าเดี๋ยวรอพี่เอา โอ้ดูสวย
ได้หรอ
ขอบคุณครับพอละ จ้า
อ๋อดูดีดูดีอ๋อนี่ครับ ได้ขอบคุณครับ อ่า เนี่ยถึงคิวเราถึงคิวเรา <laughs> โอ้สะพานเนี่ยเขาทำไว้ดีนะ เนี่ย นี่น้ำตกผาดอกเสี้ยวนี่ แล้วก็บอกโอ้โหนี่ดูดิ ดูน้ำที่มันพุ่งกระฉูดลงมาเนี่ยโอ้โห อืม เนี่ยโอ้
น้ำมันแรงเนอะ
นี่แล้วแบบเออแล้วดูแบบโอ้ดูฟุ้งกระจายไปนู่น อืม โอ้น้ำ ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นไฮไลท์เห็นเขารีวิวกันตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเขาเขาก็ทำสะพานข้ามมาเพื่อที่จะให้เป็นทางเดินเนาะแล้วก็ เขาก็เก็บตังค์ให้ไกด์คนหนึ่งร้อยกว่าบาทจ่ายได้โอ้โหนี่เดินมาเนาะ
โอ้ดูพี่เลยเดี๋ยวก็ตก
ใส่ เขาบอกห้ามขึ้นนั่ง <laughs> เดี๋ยวลำบากเราต้องช่วยแบกเลย <laughs> อ๋ออันนี้
ปีละครั้ง
อ๋อคือทำปีละครั้งหมายถึงว่า
อ่าเส้นนะเส้น
เขาใช้น้ำจากน้ำ
อ๋อ
โดยใช้น้ำจากน้ำตก
อ๋อ หมายถึงว่าท่อท่อน้ำเนี่ยก็เปิดเปิดตลอดไหม
ไม่ใช่เขาไปช่วยทำนา
อ๋อเปิดช่วงทำนาอย่างเดียวเลย
ช่วงนี้ปิดละ
อ๋อก็คือก็จะมากั้นน้ำเพื่อให้น้ำมันล้นขึ้นมาหรือ
อันนี้อันนี้ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเขาจะปิดเนี่ยช่วงไถนา
อ๋อ
เออมันมีท่ออยู่
เขาจะปิดก่อน
อ๋อ ออกมาทำนาปุ๊บเปิดเลย อืม อ๋อเออเพราะว่า พอถ้าเกิด ช่วงเกี่ยวข้าวถ้าเกิดเปิดน้ำใส่ <laughs> น้ำล้น <laughs> เออน้ำท่วมนาอีก เออโอเค เออพอเข้าใจได้อ๋อเนี่ยคือท่อท่อเหล็กแบบแบบท่อใหญ่อะ นี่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  เป็นท่อน้ำท่อทำนามันจะมีท่อดำๆอยู่อันหนึ่งมันเป็น
ตรงของงาน
หอสองอันเลย อันนี้ชาวบ้านทำกันเองไหมครับหรือหรือ
อันนี้เป็นของชาวบ้านและ คือประธานคือ
อ๋อชลประทานก็มาช่วยกัน ไอ ระยะทางที่เดินมาเนี่ยคือ
ชอบแบบนี้นะ
ฮะ
จากที่ แต่แต่ว่าอย่างกิ่วแม่ปานก็คือแค่เราดูในรีวิว
อ่า
แต่กลับเห็นตรงเนี้ยรู้สึกว่าชอบแบบเนี้ยชอบเดินแบบนี้
อ่าอ่า
กิ่วแม่ปานมันเดินแห้งๆอ่ะมันเดินดูป่าเออ
อ๋ออ่า
อันนี้มันเดินมันเดินเลียบแม่น้ำเราเราชอบสไตล์เลียบน้ำอ่ะ
คือเนี่ยมันมัน เออ
เออ
<laughs> มันมันคือจริงๆมันได้ทั้งภูเขาทั้งทั้งน้ำถูกไหมไอเนี้ยแล้วมันมีน้ำตกด้วยเออ
ทั้งน้ำ อืม เพราะเพราะกิ่วแม่ปานวัตถุประสงค์เขาไปดูวิว
เออดูด
เอ่อดูวิวจากภูเขาสูงดูหมอกดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ู อืมดูหมอกอ่าครับ เออดีนะที่เราไม่ไปนะเราเอาแบบ เลือกที่จะไม่ทำตรงนู้นแล้วก็เอาเวลามาใช้กับตรงนี้
ตรงนี้
ผาดอกเสี้ยวนี้แทนซึ่งรู้สึกว่าเราชอบตรงผาดอกเสี้ยวน่าจะชอบมากกว่า
น่าจะนะน่าจะเพราะว่าไม่ได้ไปอยู่เมื่อปานก็บอกไม่ได้เนาะอันนี้ก็คือดูแค่ดูจากรีวิวเฉยๆว่าดูว่า
เออน่าจะเพราะว่า เออ เออ ใช่ ใช่ อ่า
มันเป็นทรงประมาณนี้
อืมครับและอันนี้คือ ขาเดินก็สบายด้วยเพราะว่าเดินลงมา
อ่า
อ่า
แล้วก็ไม่ร้อน
เออไม่ร้อนมันเดินสบาย
ไม่ร้อนไม่โดนแดดเพราะมันมีต้นไม้ตลอดทางเลย
ใช่ อ่าแต่ต้องไปให้ถึงนาขั้นบันไดนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับ
ถ้า <laughs> ถ้าเออ ก็จริงจริงๆพูดถึงว่าค่ารถก็ไม่ได้แพงถูกไหม ไม่ค่าแม้แต่ค่าไกลก็ไม่แพงค่าเนี่ย
ถ้า พูดพูดถึงว่าถ้ามันหารจริงๆที่เขารับจำนวนคนได้มันก็ไม่แพงอะแต่ด้วยความว่า
เขารับตั้งสิบคน
ก็ใช่ไงแต่ด้วยความว่าเราเรามาน้อย
ต่อกรุ๊ป ก็ไม่แพงนะเนี่ยเดิน
ก็ได้
อย่างเงี้ยจ่ายคนหนึ่งเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
อืม รวมทั้งค่ารถแล้วด้วยนะ
อืม
อืมก็
แล้วไปเอาน้ำจากนี่
สบาย ถ้าสมมุติว่ามาในช่วงที่เขา เขาทำนาขั้นบันไดคือนามันสวยจริงแต่ทางนี้น่าจะเดินลำบากไหมหรือหรือไม่ลำบาก
ไม่ลำบาก
ก็เดินอย่างนี้แหละ
ไม่ลำบาก
เอาเหรอ
นี่เขาเปิดตลอดปีเลย ที่ทางนี้
มันจะไม่แฉะใช่ไหม
อ๋อ
หมายถึงว่ามันไม่เป็นที่โคลนที่เลนอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกเดินได้
อ๋อฝนอ๋อเหรออ๋อครับ
อ๋อเดิน
อืม อ๋อตรงนี้นี่คือเดินกันได้ทั้งปีเลย คือช่วงช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็มีน้ำ
นี่
อืมครับ
น้ำมีตลอดปีเลย
อ๋อเออดีจัง
แต่นั่นนั่นแรงนี่มันจะ
มาจากน้ำตกได้เลยเนาะ
น้อยลง
คือคือถ้าแล้งก็น้ำนิดน้อยหน่อยหรือยังไงหรือก็เท่านี้แหละประมาณนี้
น้อยกว่านี้
อ๋อน้อยกว่านี้อ๋อ
อันนี้ต้นสายที่อยู่ตรงนี้
โอ้ต้นไทร
นี่อะไร รากไทร
เฮ้อต้นไทรเหรอเนี่ย
อ๋อ เป็นต้นไทร
ดึงไว้ไม่ให้หินถล่ม
ไม่ ไม่ไทรเอ้ยเจ้าไทรต้นไทรงาม ดูงดงามร่มเย็นและโอนอ่อน ดูเหมือนจอนไว้
เออต้องมองมุมนี้มุมนี้สวยกว่า
ไหน โอ้ อืม โอ้สวยอยู่นะ
เนาะ
อืมครับเดี๋ยวนะ <laughs> นี่อ่ะอันนี้เราเดินเลยน้ำตกมาแล้วแล้วก็กำลังเข้าสู่นาขั้นบันไดอ่าแต่เพียงแต่ว่านาขั้นบันไดช่วงนี้เขาเก็บข้าวไปแล้วเขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว
เฮ้ยมันก็ไม่ดี
เออแต่ก็ดูดีโอ้ดูดีอยู่นะ
กรกฎาสิงหานี่เขาจะเข้าสูงเลย
ไอ้
ทำอะไรนะ
เดินปัด
เข้าเขียว
อ๋อข้าวมัน
เขาจะปลูกมิถุนาเนาะ
อ๋อปลูกมิตร
แต่ว่าดาสิงหากันยานี่ สวยสวยมาก
อ๋อข้าวเขียวเลย แต่ว่าฝนมันก็ตกไหมอ่ะ
ตกมาข้าวตกมา
เออก็นั่นน่ะสิ อืม อ๋อ แต่ว่าช่วงช่วงช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันมันจะอยู่ในช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวไหม หรือเขาเกี่ยวไปเสร็จแล้ว
เขาจะ เขาจะเกี่ยวพฤศจิกา
อ๋อเกี่ยวพฤศจิกาอ๋อก็ปลายฝนต้นหนาวพอดีอ่ะใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นอ๋อแสดงว่าถ้า
ตุลานี่มันจะ เหลืองนะ
เหลืองอ๋อคือเหลืองตุลาเกี่ยวพฤศจิกา อ๋อ จะได้มา ให้ถูกให้ถูกฤดู อืม อ๋อนี่คือต้นส้มนี่คือมันขึ้นเองหรือเขาปลูกอะครับ
เจ้าของที่ปลูกนะ
อ๋อเจ้าของที่ปลูกอ๋อนึกว่ามันขึ้นเองส้มจี๊ดอะนะ
ต้ม
โอ้สมาชิกสมาชิกเรามาอยู่ โอ้ได้อยู่นะ
อุ้ยนี่ถ่ายรูปมาดูสีดิ
เอาจริงเหรอไหนอะ เดี๋ยวน้องทำยังไงถึงได้เป็นอย่างนั้นนะ
กล้องมันทำให้
แชร์แชร์พี่ด้วยนะได้ไหม
มามี
อ๋อ โอโอเคดูสวยอยู่ พอถ่ายแล้วมันสวยอยู่นะ
อืม
ถึง อืม โอ้นี่ อายืนมาพี่ถ่ายให้น้อง
แป๊บหนึ่ง
โอ้ถ่ายได้โอ้ดูสวยอยู่นะ โอ้ แจ่มอยู่นะ เนาะ แล้วว่าผาดอกเสี้ยวผาอยู่ตรงนั้น
โอ้ไกล
But they are going about January or February.
ไอ้ ถ่ายรูปสีดาคนถ่าย
Are going about the two
อ๋อ
เขาเกี่ยว
มีไงที่เราเห็นตะกี้ ที่เราไปเลี้ยง
อันนี้อันนี้เขาจะทำที่
ไปเลี้ยงอ๋อ
อ๋อ
อืม
แต่ข้างบนเขาทำแบบนี้เหมือนกัน
ทุ่งนา
อ๋ออันนี้คือวัฏจักรว่า ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเป็นข้าวรวงสีทองทีเนี้ยถ้าจะมาดูข้าวนาบันไดเนี่ยก็ต้องมาช่วงนี้ถูกไหมอ๋อ
ต้องดูสีอะไรอ่ะจะเอาสีอะไรสีสีทองต้องดูนู่น
ฮะ อ๋อสีทองอันนี้ถ้าเดือเขียวๆก็ต้องอันนี้อ่าทีนี้เรามาตอนอันนี้เขาก็ตัดแล้วก็ปลูกอย่างอื่นไปแล้วอืมครับแต่ว่าดูวิวก็ยังได้อยู่นะก็
อันนี้เละ
โอ้ปลูกสตรอเบอรี่เหรอหรือว่าปลูกกับ
ยังสวย อืม
ของใคร
อ๋อคือชาวม้งเขาปลูกเก่งกว่าสตรอเบอรี่ อ๋อ เออต้นต้นมันเออต้นมันมา อืม
ตังแล้วก็ปลูก